โดย ตาโดยคุณด้าตาโดยคุณด้าตาเอ ตาโดย
น้ำ
น้องบีมพี่อะไรนะฮะ ป้านิวยังนี่ไม่ได้เลย คุณป้ายังอดไม่ได้เลย นะคะ ไหนไหน โนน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  โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วหัวเราะ
เออมานั่งมาเอวมัน
ก่อน แสดงว่าพี่สาวชอบมากเลยเนี่ย
ยังไม่หมดค่ะ
เออใกล้จะหมดแล้ว โอ้โห
ดูนี่กี่แย่แบบนี้ ไม่ธรรมดา
สาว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 ๆของคุณย่า สาวของคุณด้า
เอาไปกันเบิร์น
เอาไปทางไหน อ๋อยังเห็นอย่างนี้เหรอ
มีใครอยากกิน
มันร้อน
มีใครอยากกินไอติมเรนโบว์โอบ้างก็นี่แค่
จำไม่ได้ว่า
นี่ไง
มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอนะฮะ
อร่อยเธอ ไก่
เลิกไปแล้วเลิกไปแล้วมา
เลือกปลาพี่ฝ้ายจัดการพี่ฝ้ายจัดการสาวสวยพี่ฝ้ายจัดการ
อ่ะกินเลยค่ะจะหมดแล้ว
แสดงว่าอร่อยมากเนาะ
ยาว
เออ ต้องอร่อยมาก ขนาดอันต่อใดก่อนนี่นั่ง แบ่งนะบอยด้วยลูก
ไม่ถ่ายกันไหม
จ้า ตาตัว อิ่มพี่บอยกินโอ้เล็กก็กินจะหมดจ้าเอ๋เล็กก็กินจะหมดแล้วเห็นไหมอ้าวลูกบิมล่ะ บิมล่ะพี่บิมคนสวยของย่าล่ะ โอ้ ล้ำแต่แต่เลยเหรออันนี้หลานมากเขาดูเหรอ แบบแพงเนาะ เออนั่นน่ะขนาดขายบนห้าง
โอ้ฉลาม ปลาฉลามอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว
กาตีมันแพง
ทำไมปลาฉลามไปอยู่ตรงนั้นได้
ห้างเซ็นทรัล
นะพี่
พี่นั่งกินดีๆค่ะไม่นอนกินอย่างนั้น
พี่จะหมดแล้วค่ะ
นั่งกินดีๆนั่งกินดี
พี่นั่งก่อนค่ะลูกค้าลูกหลานสาวคุณย่า
นี่กัน
ปลาฉลามอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
อะไรนะ
ทำไมไปอยู่ตรงนั้นได้อ่ะ
ปลาโลมาค่ะ
ปลาโลมาเหรอ
ปลาวาน
อ้าว
ปลาวานค่ะ มันไม่ใช่
อย่างอู้น่าหักขนาดอะ
มันไม่ใช่ปลาหลังเจอปลาโดมา
อ๋อปลาลงมาเหรอ
ไม่ใช่ปลาดุกด้วย ปลาวานไม่ใช่ปลาโลมา
ไม่ใช่ปลาดุกบ่อเราเหรอ
ไม่ใช่ปลาดุก
พี่ฝ้ายก็ตอนแรกก็คิดว่าปลาทูหรือเปล่า
ปลาโลมาเลยเห็นไหม
ปลาลงมาเหรอ
ฮ่าเดินมา
ปลาโลมา
ไม่รู้เรื่องเลย
ผมผ้าเหรอหนาวเหรอ
ใช่ไหม
ผมผ้าเหรอ
กินเสร็จหรือยัง
ทุกหัวยา
เอาออกมาก่อน
5 โมงแล้ว